อาม่า รู้ไหมครับ วันนี้โลกกำลังเข้าสู่ช่วงที่สำคัญที่สุดช่วงหนึ่งของภัทรกัปเลยนะ
อ้าว แล้วมันเกิดอะไรลูก ทำไมลมไม่พัด แล้วทำไมเจ้าแมวส้มทำหน้าเหมือนรู้เรื่องใหญ่แบบนี้ล่ะ
อาม่า ตอนนี้เราอยู่ในยุคว่างจากพระพุทธเจ้าครับ เป็นช่วงหลังจากพระกัสสปะพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว แต่พระโคตมพุทธเจ้าของเรายังไม่บังเกิด ช่วงนี้เรียกว่ายุคเงียบก่อนพายุ ชื่อเพราะๆแต่ความหมายลึกมาก อาม่า โลกไม่ได้มืดลงในทันทีนะ แสงยังมีผู้คนยังมีศีลธรรม ความดีไม่ได้หายไปเลย แต่มันเริ่มไม่มั่นคง เหมือนคนถือเทียน แต่ลมเริ่มแรงขึ้นทีละนิด เปลวไฟยังสว่าง แต่สั่น
แล้วคนเขาเป็นยังไงลูก ทะเลาะกันมากขึ้นเหรอ
ไม่ได้ทะเลาะมากขึ้นแต่ใจคนสับสนขึ้นครับ คนถามตัวเองว่าอะไรถูกอะไรผิด แต่ไม่มีใครตอบแบบชัดๆได้ เพราะไม่มีพระพุทธเจ้ามาชี้ตรงกลางแล้ว แสงแห่งคำสอนเดิมก็เริ่มเลือนไป คนจำได้แต่เข้าใจไม่สุด อาม่าเห็นไหมลมไม่พัดเลย เพราะโลกกำลังนิ่งเป็นพิเศษ เหมือนกำลังกลั้นหายใจก่อนเหตุการณ์ใหญ่ ฤดูกาลในยุคนี้เริ่มแปลก ฝนตกไม่ตรงเวลา ลมแรงบ้างไม่พัดบ้าง เหมือนโลกกำลังปรับตัว เมฆก็สะท้อนหมู่มนุษย์ วันไหนคนใจฟุ้งเมฆจะสลับดำสลับขาว วันไหนมีเมตตา เมฆจะบางเหมือนปุยนุ่น
โห ธรรมชาติอารมณ์ดีอารมณ์เสียตามมนุษย์ด้วยหรือเนี่ย
จริงครับอาม่า โลกกับใจคนผูกกันมากกว่าที่เราคิด คนยุคนี้เหนื่อยง่าย เพราะเขาเริ่มเชื่อข่าวลือมากกว่าเหตุผล เขากลัวสิ่งที่ยังไม่เกิด กลัวกรรม กลัววิญญาณ กลัวความมืด กลัวอนาคต ทั้งๆที่ความจริงสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือใจที่ไม่มั่นคง
เออ มันก็เหมือนยุคนี้เลยนะ
ใช่ครับอาม่า เงาของยุคนั้นกำลังซ้อนยุคนี้เลย ทุกยุคมีช่วงแบบนี้ทั้งนั้น อาม่า ยุคว่างนี่น่ากลัวที่สุดตรงนี้ครับ คนดีมีแต่ไม่กล้าแสดงตัว ไม่ใช่เพราะเขาเลว แต่เพราะเขาไม่มั่นใจว่าดีของเขา ใช่ไหม ไม่มีผู้ชี้กลาง เขาเลยเงียบ นี่คือความเงียบแบบอันตราย
แล้วเราจะทำยังไงดีลูก
อาม่า ช่วงนี้คือช่วงที่โลกสร้างสภาวะพร้อม ให้พระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่เสด็จมา ถ้าไม่มีความสับสน ไม่มีความทุกข์ ไม่มีความเงียบ ไม่มีคำถาม ก็จะไม่มีใครโหยหาความจริง และหากไม่มีการโหยหาพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ ก็ไม่จำเป็นต้องมา
อืม ฟังแล้วขนลุกนะ มันเหมือนโลกกำลังอุ้มลมหายใจ รออะไรสักอย่างที่ยิ่งใหญ่จริงๆ แมวส้ม แกก็รู้สินะ
อาม่า ยุคเงียบนี้คือ ประตู ประตูสู่การเกิดของพระโคตมพุทธเจ้า แสงใหม่กำลังเดินทางมา แต่ก่อนแสงจะมาถึง โลกต้องเงียบลงก่อนเสมอ